ตรงฉีไทยตรงเซตรงฉีไทยตรงเซ หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าอ่าอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเป็นเกม แนวอ่า เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะเออสนุกนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแล้วนะฮะในส่วนของเซิร์ฟจีนนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมสนุกนะผมพูดเลยเกมนี้
上子弹。
นะฮะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเติม วี พี เอ็น นะครับอันนี้ให้แบบให้มันลด ping ลด lag ลงนะให้มัน ping แค่เจ็ดสิบกว่าก็พี่รับเติมนะเป็น วี พี เอ็น ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อ ครับ มา โอเค สวยล่วงหนึ่ง โคตรตึงคนดู
爆能器已部署。
โคตรตึงโคตรตึง
炮塔被摧毁。
มันยิงแล้วฝั่งนั้น เฮ้ย
最后一人。
เอาจริงดิพี่ เอาจริงดิพี่ มันอยู่กันตั้งเยอะมึงโดนมันยิงได้ไงวะโอ้โห บ้าเอ้ย <laughs> ทำไมทีมเราเป็นอย่างนั้น บ้ากันยู
守方获胜。
เฮ้ย โจะเละโจะเละ ไปกันต่อไปกันต่อ เราอยู่ฝั่งฝั่งบุกนะคนดูผมว่าฝั่งบุกมันเล่นยากกว่านะ เท่าที่ประสบการณ์ผมเล่นมานะครับฝั่งบุกเล่นยากกว่า
前往 A 区。
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อีเพื่อนอี
前往 A 区。
อีได้อีได้
战斗吧！上子弹！
ผมคิดว่ากระโดดกระโดดดีสุดคนดู
爆能器落在 A 区。爆能器在我这里。
ฮะ กูโดนยิงได้ยังไง โอ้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 แม่งยิงกันโคตรมั่วเมื่อกี้
还剩一名敌人。
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
没事，交给我。
สวย
攻方获胜。
<laughs> พี่โดนยิงนี่ไงวะ งงเลย งงโดนยิงแบบงงๆอ่ะ
器在我这里。
What the heck
在装弹。
ไปตรงนู้นดีกว่า ต้องออกตรงนี้นะครับ คนดูมุมเนี้ย ผมยิงได้ รอดักยิงให้เพื่อนนะฮะ สวยสเต็ปนี่เนี่ย มา เฮ้ย
必须发现敌人，在装弹，发现敌人。
ไปดิ
爆能器已部署，还剩一名敌人。
สวย สวยเพื่อน
完美团灭。
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย ยูฮู
奇乐只要活着，就会玷污我的阳光。
ต้องวางปืนมุมเนี่ยคนดูเนี่ยอย่างเงี้ย
用完了，放弃哨。
มันถึงจะยิงได้สองมุมเช็คว่ามีคนมาไหมนะครับท่านผู้ชมนะ Good boy โตจีตายโตแชร์โตจีชายโตแชร์ เอาหน่อย เอาหน่อย ไป ลุย เอ้ย มีนะนี่ มีนะนี่ สวยสวย
多名敌人在 B，中奖了！疗伤。爆能器已部署，小心！
ต้องเล่นสเต็ปกระโดดนะ
还剩一名敌人。
เฮ้ย
完美团灭。
เย้ โอ้เพื่อนเราวิ่งดีอยู่ เพื่อนเราวิ่งเกมดีอยู่คนดู
该嚣张。
วู้ฮู้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ผมยังไม่อยากซื้อซื้อออฟนะท่านผู้ชม ซื้อออฟนี่จบเลยนะ เงินหมดเลย
放置哨兵。
ไปลุยลุย โคตรโหดโคตรอันตรายอะคนดู สวยล่วงหนึ่ง
你完蛋了！
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เปลี่ยนปืนไม่ทันคนดู วางเลยวางเลย เออ
爆能器已部署。
อย่าเล่นสไนเลยจริงๆสไนแม่งเล่นยากจัดอะ เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้เลยเฝ้าไว้เลยเออนั่นแหละสวยเพื่อนโอ้ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ช โค้ชแข็งป่วยซะด้วย
最后一人。
ซ้ายซ้าย อย่าถือมีดวิ่ง กูบอกแล้ว เฮ้ย
力挽狂澜。
ถ้ามันไม่ถือมีดวิ่งแต่แรกก็นั่นแหละคนดูแม่งโง่ชิบหายเลย เออ
我一个人基本能守住一片地方，
ดีนะมีเงินเยอะอยู่
但你们得帮我看住那些死角。
ไป
爆能器在我
โอ้หมดตูดเลยเว้ย
部署炮塔。
มา เฝ้าซะหน่อยเฝ้าซะหน่อย
有谁需要买东西吗？
โตชีใจตุงซี
起上！继续发现敌人，补装弹。
เฮ้ย
我找到你了！
สวย
爆能器落在 B 区。
ล่วง
呵呵，这话我爱听。还剩一名敌人。最后一人，剩余三十秒。
ล่วง
力挽狂澜，居然让我也认真了一下。
太棒了！
攻防转换前最后一回合。
เอ้พี่โคกแม่งแบกจัดเลยว่ะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะอย่างนี้
部署炮塔。这回合我要存钱。
ว่าตาเฮก
有人需要帮买东西吗？
หนีไปเลยเด้อออฟไกลๆอ่ะเด้อน้องชาย นี่มันออฟมังกรเว้ย
他们的防御，嗯，还有改进空间。忙了半天，爆能器还在基地。
อือหือ เจ็บตาเลยกู อ้าว
把他们找出来！出局。尽力了。你的使命还没
เพื่อนเรามันไม่หยิบระเบิดมาแม่งมันมีตัว เอ เอฟ เค
坚强点，姑娘。
爆能器落在A 区，
อุ้ย ดอกแรกไม่โดนดอกต่อไปกูงงเลย
A 区有敌人。
ในไซส์เลย อย่าสไนดิวะมันทีมันจะพังเพราะสไนนี่แหละดูละ โอ้
还剩一名敌人，
เออเพื่อนเอ้ย
剩余十秒。
发现敌人。
หกวิ โอ้ยิงดิเออโอ้
攻方获胜。
โอ้กูจะรู้ว่า ทีม
上半场我方最佳。
แม่ง เดี๋ยวมันจะแพ้นะนี่คนดูจริงๆ
警惕，再弱的敌人也是威胁。
สวยดีนะมีเกาะจากรอบที่แล้วนะครับ ลุยลุยลุย เนี่ยมัน เอ เอฟ เค หนึ่งอ่ะโอ้โหทีมเราอันนี้เราต้องเราต้องเล่นฝีมือหน่อยนะครับเพราะทีมเรามัน เอ เอฟ เค ตัวหนึ่ง
放置。
สวยล่วงหนึ่งสวยล่วงสาม
爆能器落在中区。
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
还剩一名敌人。
สวย สวย
守方获胜。
เอาดิเอาดิ เอาหน่อยเอาหน่อย ยูฮู โกโดด ตอนไหนก่อนเหรอคนดูรอบนี้ ถือว่าลองเชิงลองเชิง บอกแล้วให้ใช้ ยู ยู Booster มันจะได้เล่นโหดแบบพี่นี่แต่พี่ขึ้นที่หนึ่งให้ดูนะ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี รอบนี้
部署炮塔。
โอ้บังอีก
还剩一名敌人。
ถ้ายิงไม่โดนก็จบเหมือนกันนะ
小心，剩余三十秒。
สวยจริงด้วย
守方获胜。
เพราะมันยิงหุ่นเราแตกนะครับ อ้าวหุ่นกูก็ไม่แตกนี่หว่า ทำไมเป็นงั้นน่ะ
他们
<coughs> อ่ากาเพียงแก่แค่ขายบางคงถึงโลกนี้ ที่จริงอย่าแย่งอย่าแย่งกันเล่นเลยมุมเนี้ย ไอ้จิ๊ดแต่จิ๊ดมันมาแย่งผมเล่นมุมนี้นะครับ เออกูจะขึ้นที่หนึ่งชั้นไหมเนี่ย ถ้ายิงชั้นรอบนี้ชนะก็จบเลย โว้
部署炮塔。
还剩一名敌人。
ร่วง อ้าวจบไวจังวะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตุรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูตึงจัด ยูฮู หวานเจี๊ยบ